สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษฎาพังขันอาแล อยู่ชั้นป .หก ทับหนึ่งเลขที่หนึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มประธานบริษัทครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุษริน กิมนิ่ม ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่สิบเจ็ด เป็นรองหัวหน้ากลุ่มประธานบริษัทค่ะ
โรงเรียนของผม ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนเทคโนโลยี การเพื่อการศึกษา มีหนึ่งตึกเรียน มีตึกวิชาการ ห้องสมุด สนามฟุตบอล โรงอาหาร มีสระว่ายน้ำ ซึ่งสระว่ายน้ำจะมีห้องแต่งตัวของชายและหญิง มีเสาธง ห้องดนตรี ห้องศิลปะ ก็มีต้นไม้ข้างๆโรงเรียน มีตึกอนุบาล มีห้องนาฏศิลป์ มีที่นั่งรอรถ มีสวนพอเพียง ที่จอดรถทางการ ที่จอดรถสำหรับนักเรียน มีห้องประชุม มีจุดคัดกรอง ห้องน้ำชายหญิงครับ
จุดเด่นและเหตุผลของโรงเรียนเรา จุดเด่นโรงเรียนเราจะไม่ใช่การสร้างโรงเรียน โรงเรียนเราสร้างเป็นเกี่ยวกับการเรียนการสอน เราจะตั้งการเรียนการสอนโดยการสอนแบบสร้างสรรค์และได้ความรู้ นักเรียนจะได้ความคิดว่าสนุกกับการเรียน และจะคิดว่าการเรียนน่าสนใจ แต่ถ้าเราสอนแบบเข้มข้นเน้นความรู้ จะทำให้นักเรียนเคร่งเครียดและรู้สึกไม่อยากเรียนหนังสือ เราจึงปรับการเรียนโดยการที่มีคอนเทนต์ในการเรียนให้นักเรียนได้สนุกกับ สนุกสนานกับการเรียนรู้ ปัญหาที่พบเพื่อนไม่ช่วยและเล่นกันทำให้เสี่ยงต่อการโดนตัดคะแนนกลุ่ม และพื้นที่ไม่ ไม่เพียงพอต่อการวาดภาพ การแก้ไขปัญหา ให้เพื่อนที่เล่นกันนั่งแยกกันและให้เพื่อนที่ไม่ช่วยให้ช่วยระบายสีวาดภาพ ลบส่วนที่ไม่จำเป็นออกและเปลี่ยนเป็นส่วนที่สำคัญจะได้พอเพียงต่อการ วาดภาพ สร้างโรงเรียน ขอบคุณค่ะ
อ่าโรงเรียนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษากลุ่มอะไรนะลูก
บริษัทครับ
กลุ่มประธานบริษัทจะสร้างโรงเรียนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะคะ เดี๋ยวนะมีผู้พูด ก็ต้องมีผู้ฟัง ตอนนี้ครูสังเกตว่า มีคนอยากออกมาคุยใช่ไหม เนาะ ไม่งั้นหนูจะไม่ได้ แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนเลยอ่ะกลุ่ม โรงเรียนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาบอกว่าจุดเด่นของเขาคือครูอยากฟังจุดเด่นชัดๆอีกครั้งให้เพื่อนๆได้ฟังพร้อมกันจุดเด่นของเขาคือ
จุดเด่นของเราคือ โรงเรียนที่เราจะสร้างเป็นเกี่ยวกับ การตั้งการสอนโดยสอนแบบเราสร้างเอ้ย โดยสอนแบบสร้างสรรค์และได้ความรู้นักเรียนจะได้ความคิดว่าสนุกกับการเรียน และจะคิดว่าการเรียนน่าสนใจ
สร้างสรรค์ให้นักเรียนได้สนุกกับการเรียนไม่เครียดจนเกินไปเพราะฉะนั้น นักเรียนจะเรียนผ่านอะไรคะ ที่สร้างสรรค์ กิจกรรมอะไรที่สร้างสรรค์ไหนลองยกตัวอย่างที่เรามีซิว่ามีอะไรที่เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ของโรงเรียนของเรา
ได้ปลูกผักที่สวนพอเพียงครับ
ปลูกผักที่ สวนพอเพียงกะหล่ำปีหรือเปล่า เอ่อข้างบน ปลูกผักนอกจากปลูกผักแล้วมีอะไรอีกคะเป็นกิจกรรมที่ คิดว่าสร้างสรรค์ มีอะไรอีกลูก
เกี่ยวกับเวลาเรียนแบบว่าถ้ามีเรียนภาษาไทยก็แบบสร้างคอนเทนต์ให้นักเรียนรู้สึกว่าอยากสนใจในเรื่องการเรียนภาษาไทยมากขึ้น
อ่าถ้าเรียนภาษาไทยก็อยากให้มีแบบคอนเทนต์ ที่เป็นภาษาไทย เนาะใช่ไหมอ่าแล้วอะไรอีกคณิตศาสตร์ล่ะถ้าเรียนคณิตศาสตร์ต้องทำไง ที่มันสร้างสรรค์
ใช้ใช้เพลงสุดคูณของครูแอลลี่ไปประกอบการเรียนการสอนครับ
ใช้เพลงสุดคูณนะคะของของครูแอลลี่นะอ่ะมีอะไรอีกอย่างอังกฤษล่ะอะไรดีที่สร้างสรรค์อังกฤษ ครูอยากรู้ไงลูกครูอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ภาษาอังกฤษแบบว่ามีการเต้นและร้องเพลงภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าการที่เราร้องเพลงเนี่ยเราจะได้ท่องจำไปในตัว
กิจกรรมเนาะหรือสร้างอะไรที่ให้เด็กสนใจใช่ไหมอ่ายังมีการปลูกผักสวนพอเพียงอันนี้ยังอ่าคล้ายๆกับโรงเรียนของเราใช่ไหมคะอ่ะ มีจุดคัดกรองไหมลูก มีนะคะอ่ะโรงเรียน เทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะคะก็ ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครูเกศครูเจี๊ยบมีอะไรไหมคะ อ่ะเดี๋ยวครูเจี๊ยบเสริมนิดนึงลูก อ่ะให้ครูเจี๊ยบเสริม
กำลังว่าบอกจุดเด่นเทคเอ่อโรงเรียนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เออเอาเทคโนโลยีมาใช้ตรงไหน ที่ครูฟังอยู่นี่ยัง เออถ้าอย่างพอเพียงเราปลูกผักเราปลูกธรรมดาเนี่ยมันก็ธรรมดาทั่วไปอ่ะเราจะทำยังไงให้มันให้มันสร้างสรรค์เราเอามาเอาเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการปลูกผัก เออ เพราะว่าชื่อโรงเรียนเราเนี่ยเทคโนเทคโนโลยีเนาะสร้างสรรค์คือมันจะต้องนำเข้ามาใช้อ่ะ เออ อ่ะอย่างเรื่องการปลูกผักเราจะนำมาใช้ยังไง
ก็ศึกษา ผักจากอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็ใน วิชาคอมพิวเตอร์ก็จะมีการสอนแล้วก็ให้นักเรียนฝึกพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ครับ ก็ ค้นหาข้อมูลใน Google ครับ
เอาเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนในการสืบค้น อันนี้เพื่อนบอกว่าใช้ในการสืบค้น แต่จริงๆแล้วการปลูกผักอะนักเรียน มันมีการปลูกผักเยอะแยะ สมัยนี้มันไม่ได้ปลูกแค่ว่าเอาลงดินอย่างเดียว ใช่ไหมคะ มันมีหลากหลายรูปแบบ ตรงเนี้ยเราใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นแล้วนำมาในเรื่องการเรียน อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอ่ะโรงเรียนเนี่ย มีจุดเด่นแบบนี้ แล้วก็จะสนองคือจัดการเรียนรู้ที่จะสนองตอบต่อ อ่ะโรงเรียนนี้อย่างไรรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเนาะอ่ะโอเคนักเรียนตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐสิทธิ์ ทิพย์สุวรรณ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัฐพล
ถ้าเราเสียงเบาเพื่อนจะไม่ฟังเราเลย เนาะแล้วเพื่อนจะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวดินทร์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่เก้าครับ
พวกเรามาจากกลุ่มผู้ชายใส่กระโปรงผู้หญิงใส่กางเกงครับ วันนี้เราจะมานำเสนอแผนผังโรงเรียนแห่งอิสระครับ ตึกสีส้มคือตึกภาษา สีเหลืองคือตึกศิลปะ สีชมพูคือตึกอาชีพ สีน้ำเงินคืออาคารรวม สีเขียวคือโรงอาหาร สีน้ำตาลคือคอกสัตว์ สีม่วงคือตึกกีฬา สีทองคือโรงยิม สีฟ้าคือสระว่ายน้ำ สีครีมคือสนามเด็กเล่น สีเขียวคือสวนพืชและดอกไม้ ตรงกลางคือลู่วิ่ง เอ้ย แล้วก็หน้าโรงเรียนจะมีน้ำพุและจุดคัดกรอง แล้วก็เสาธงครับ
จุดเด่นและเหตุผลคือ มีตึกและวิชาหลากหลายให้ศึกษา เพราะเป็นโรงเรียนที่เปิดกว้างและเป็นอิสระเสรี ปัญหาและอุปสรรคคือ สมาชิกในกลุ่มไม่ช่วยกันทำงาน วิธีแก้ไขคือ คอยตามสมาชิกให้มาช่วยกันทำงานอยู่เสมอ
อ่าเดี๋ยวนะ อันนี้จบแล้วใช่ไหมคะลูก เสร็จแล้ว ณัฐเศรษฐ์บอกเสร็จแล้ว โอรัสเหลือหัวข้อไหนอีกไหมคะจบแล้วใช่ไหมจะจบแล้วใช่ไหมตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูถามให้เอง หนูกำลังจะพูดว่าไง จะถามเธอนั่นแหละกำลังจะบอกเพื่อนว่าไง อ๋อโอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบ เดี๋ยวครูซักก่อน เมื่อกี้ครูไม่ได้ยินว่าสีน้ำตาลชื่อตึกอะไรนะ
คอกสัตว์ครับ
คอกสัตว์ แสดงว่าเท่าที่ครูฟังดูเนี่ย โรงเรียนนี้นะ เป็นโรงเรียน ชื่อโรงเรียนอะไรนะคะ อิสระใช่ไหมอ่าโรงเรียนอิสระ ผู้ชายใส่กระโปรง ผู้หญิงใส่กางเกงเนี่ยนะเขาประกอบไปด้วยหลากหลายมาก ตึกภาษาใช่ไหม ตึกภาษา ตึกอาชีพก็มีอาชีพด้วยนะคะ แล้วก็คอกสัตว์ หมายความว่าจะเลี้ยงสัตว์อะไรลูก โรงเรียนนี้จะมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยสัตว์อะไรคะ สัตว์ทุกประเภทด้วยนะ ที่มีในสวนสัตว์ เอาช้างมาด้วยเนาะ เอามาทุกประเภทที่มีในสวนสัตว์ ทำไมถึงต้องมีคอกสัตว์ลูกลองอธิบายให้เพื่อนฟังสิ ทำไมถึงต้องมีคอกสัตว์
มันเป็นโรงเรียนที่อิสระครับ
โรงเรียนที่อิสระก็เลยมีต้องคอกสัตว์นี้มีประโยชน์อะไรคะ
เอ่อ
โรงเรียนผมมีอิสระก็เลยอยากจะมีทุกอย่างอยู่ในโรงเรียนนี้วิชาการก็มีใช่ไหม วิชาชีพก็มีเอาสัตว์มาทำไมลูกไหนใครช่วยตอบคำถามนี้ได้บ้างอ่ะว่าไงครับ นำสัตว์มาทำอาหารสัตว์จากสวนสัตว์นะ อ๋อ โอเคเข้าใจละสัตว์ในที่นี้ก็คือสัตว์ที่สามารถประกอบอาหารได้ด้วยแต่ถ้าบางอย่างมันประกอบอาหารไม่ได้มันทำอะไรได้อีก เรียนใช่ไหมมาเลี้ยง การค้า เพาะพันธุ์ ใช่ไหมกฎชกร ใช่ไหมลูก อ่า อ่าแล้วเมื่อกี้ครูเห็นมีลู่วิ่งเพราะคำว่าลู่วิ่งเวลาภาษา น่าจะเป็นลานกีฬาเนาะใช้คำว่าลานกีฬาก็ได้ลู่วิ่งนี่น่าจะเป็นภาษาพูดนะคะอาจจะใช้คำว่าลานกีฬาหรือว่าสนามกีฬาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเราได้ลงได้ลงผังจริงๆเราอาจจะแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะคะลูกว่าจากลู่วิ่งอาจจะเป็นลานกีฬาสนามกีฬาแต่ในส่วนอื่นก็โอเคอยู่โรงเรียนนี้มีจุดคัดกรองไหมเมื่อกี้ลืมถาม มีเนาะอ๋อมีจุดคัดกรองนะคะ จุดเด่นของโรงเรียนคะลูกจุดเด่นของเราคืออะไรครับ
ลู่วิ่งครับ
สนามกีฬาใช่ไหม เพราะอะไรลูก เป็นจุดศูนย์กลาง เหรอ บอกได้ไหมลูก ไม่มีผิดไม่มีถูกครูอยากแค่รู้อยากรู้เหตุผลว่าจุดเด่นของโรงเรียนเราคืออะไรเหมือนเมื่อจุดเหมือนโรงเรียนเมื่อกี้จุดเด่นของเขาคือสีเขียวใช่ไหมปลูกผักกินเองเอามาประกอบอาหารที่เหลือก็เอาไปขาย อ่ะอย่างโรงเรียนของเราหนูคิดว่าจุดเด่นคืออะไรเพราะว่าเรามีทุกอย่างเลยตึกอาชีพก็มี คอกสัตว์ก็มี ตึกภาษาก็มี จุดเด่นของเราคืออะไรลูก อิสระเสรีมีทุกอย่างให้เลือกเรียนอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าไงนี่ครูคิดเอง หรือว่าทุกคนต้องเรียนทุกอย่างหรือว่าเลือกเรียนเอาหนูว่า อิสระแห่งการเลือกเรียนตามความถนัดและความสามารถของตนเองเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวกลุ่มนี้ก็ จบการนำเสนออ่ะหนูจบเลยลูก
ขอบคุณครับ
เสิร์ฟ
เสริมอีกนิดนะลูก ไอ้นอกจากจุดเด่นคือมีอะไรนะอิสระในการ เรียนอะไรทั้งหลายแล้วนะคะ นักเรียนดูนะ นักเรียนดูแผนผังเขานะคะลูก อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือในแต่ละส่วน เรียกในแต่ละ section ในบริเวณโรงเรียนของเขาเป็นยังไงเห็นชัดเจนไหมว่าอะไรคืออะไร เพราะว่าการใช้สีในการบ่งบอกว่าอะไรคือส่วนไหนนะคะ โอเคค่ะประมาณนี้ไปกลุ่มต่อไปเลย
อ่ะพร้อมจะฟังเพื่อนแล้วเนาะ แนะนำแนะนำก่อนนะคะแนะนำกลุ่มก่อนโอเค
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรวุฒิ ซือมือ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนรวิทย์ สุชาติมหกทับสาม
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องหัวข้อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ หนึ่ง ชื่อโรงเรียน ชื่อโรงเรียนของผมชื่อว่าโรงเรียนสีเขียวครับ สอง อธิบายแผนผังโรงเรียนครับ โรงเรียนของผมจะมี มีแปดเก้าจุดนะครับ หนึ่ง มีจุดคัดกรองกองหน้าโรงเรียนนะครับ สอง สวนผักนะครับ สาม ตึกมัธยมกับตึกประถมนะครับ สี่ เสาธงครับ ห้า สนามฟุตบอลครับ หก โรงอาหารกับสหกรณ์ครับ เจ็ด ถนนครับ แปด ตึกสำหรับทดลองครับ ฮะ รู้เหรอ เก้า ห้องน้ำครับ มีทั้งทั้งด้านซ้ายซ้ายและด้านขวาครับ
จุดเด่นของโรงเรียนผมคือ มีสวนแปลงผักครับเหตุผลที่มีเพราะว่า เพื่อใช้ไว้คลายเครียดครับ ปัญหาและอุปสรรค เพื่อนไม่ช่วยกันทำงานเล่นกัน วิธีการแก้ปัญหาบอกให้เพื่อนตั้งใจทำงานแล้วคอยเตือนเพื่อนครับ ขอบคุณครับ
ยืนอยู่ที่เดิมก่อนยืนอยู่ที่เดิมก่อนเมื่อกี้บางครั้งอาจจะฟังไม่ชัดนะคะ ขอให้ เพื่อนๆที่อยู่ข้างในงดเสียงหน่อยนะ เมื่อกี้ คือมือนำเสนอว่าโรงเรียนสีเขียวของเขามีกี่จุดคะ มีกี่จุดลูก เก้าจุด มีอะไรบ้าง เริ่มจากอะไรนะคะ เริ่มจากเข้าโรงเรียนปุ๊บเจออะไร
จุดคัดกรองครับ
อ่า จุดคัดกรอง คัดกรองอะไรคะ
โควิดครับ
อ่าโควิดอ่ะ
ตรวจอุณหภูมิ
มีอะไรอีก จุดที่สองคือ จุดที่สองคืออะไรครับ คือมือบอกจุดอะไรลูก จุดที่สองคือ
แปลงแปลงผักครับ
แปลงผัก เหตุผลที่มีแปลงผักเพราะอะไรนะ
พอใช้คลายเครียดครับ
เพราะอะไรนะคะลูก อ๋อ แปลงผักมีไว้สำหรับคลายเครียด คลายเครียดนี่ใครคลายเครียด นักเรียนเนาะ เป็นกิจกรรมที่คลายเครียดและผ่อนคลาย ปลูกผักไว้กินเองหรือไว้ขายคะ ไว้กินเองเนาะ มีอะไรอีกคะ จุดที่สามคือ จุดที่สามคืออะไรลูก
เสาธงครับ
จุดที่สามคือ
อ่า
อะไรนะคะ เสาธง เสาธงนี้มีไว้สำหรับ เออเคารพธงชาติแสดงถึงนะคะ
เคารพธงชาติครับ
การรักชาติ จุดที่สี่คืออะไรคะ
สนามฟุตบอลครับ
สนามฟุตบอล จุดที่ห้า ตึกเรียนใช่ไหมตึกเรียนมีกี่ตึกครับ
ประถมและมัธยมครับ สองครับ
อ่า แยกเป็นประถมและมัธยมแสดงว่าโรงเรียนของเราไม่มีน้องอนุบาลใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปประกอบด้วยอะไรอีก ห้องทดลองทดลองเกี่ยวกับอะไรลูก
วิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์ใช่ไหม แสดงว่าโรงเรียนเราจะ อยากให้เด็กๆได้ มีการทดลองใช่ไหมคะ เนาะ อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ
มีห้องน้ำและโรง
ห้องน้ำเมื่อกี้แอบได้ยินว่าโรงเรียนนี้มีห้องน้ำแบบยังไงนะ
ซ้ายและขวาครับ
ฮะ อะไรนะ อ๋อ ห้องน้ำมีสองฝั่งแล้วไงอีก มีจุดเด่นใช่ไหม ห้องน้ำเป็นจุดเด่นของโรงเรียนไหม ไม่ใช่ใช่ไหม อ่า มีอะไรอีก
มีห้องมีโรงอาหารกับสหกรณ์ครับ
อ๋อ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสหกรณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็โรงอาหารหมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะ โรงเรียนสีเขียว สีเขียวนี่แสดงว่าเน้นแปลงผัก ปลูกผักกินเอง แล้วก็เอาถ้าเหลือแล้วไปขายได้ไหม ได้นะคะ โรงเรียนสีเขียวก็ คุณครูมีท่านอื่นมีอะไรจะชี้แนะเกี่ยวกับโรงเรียนสีเขียวไหมคะ เดี๋ยวให้ครูเกต นะคะว่าโรงเรียนสีเขียวเนี่ยเป็นยังไง ตามที่เราได้ยินไป
อ่า โรงเรียนสีเขียวก็จะเน้นสีเขียวไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามเอ่ยอาคารเอ่ยรั้วโรงเรียนเอ่ยนะคะ อ่าครูก็ จุดเน้นของเราก็คือเป็นโรงเรียนสีเขียวเน้นธรรมชาติเนาะ เดี๋ยว ยังไม่มีอะไรคอมเมนต์แต่ถือว่าวันนี้นักเรียนเห็นจากหลายๆรูปภาพที่ ที่ครูเขาถ่ายมาแล้วก็เออ เพิ่งเห็นศักยภาพเนาะเห็นความสามารถของนักเรียนนะที่ซ่อนอยู่ข้างในว่าเออมี แล้วก็แสดงออกมาได้อยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นว่ามาตราส่วนต่างๆที่เราจะมากำหนดจะเป็นยังไง วันนี้ครูยังไม่มีอะไรจะจะติหรอกมีแต่ชมนะ ตั้งใจการทำงานดีมากค่ะ
อ่าขอครูเจี๊ยบมีอะไรเพิ่มไหมคะครูเจี๊ยบอ่า งั้นขอเสียงปรบมือให้กลุ่มหลายสหายหน่อยค่ะ
คะแนนเดี๋ยวค่อยแจ้งพรุ่งนี้ ว่าบวกสิบจะได้ไหมอย่างน้อยได้ใจและงานเสร็จก่อนทันเวลา ต่อไปไม่ให้เสียเวลา